โอ้ยโอ้ยโอ้โห มันเหมือนจะเป็น โอ้ยเหมือนจะเป็น ราคาเกิน 20,000 แน่ๆดูจากทรงแล้วนะครับผม ไทเทเนียม ดูดิ มีคนส่งมาให้ผมอะโอ้โห กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel VR ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนึ่งนะครับผมที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับผม วันนี้จะไม่อัดคลิปเลยก็ไม่ได้ครับผมวันนี้มีคนเอาของมาให้วันนี้มีคนเอาของมาให้ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมของชิ้นนี้ ที่แรกผมว่าเอ้ย จะไม่อัดคลิปดีกว่าเฮ้ยไปไปมามันต้องอัดแล้วอะ <laughs> ของไม่ใช่เล็กๆอะ ทีนี้มีคนส่งมาให้อะอยู่ข้างหลังผมเนี่ยเห็นปะ ว้าว แม่งใหญ่จริง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันเป็นอะไรผมก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ไปเปิดเลยก่อนกันเลย ไป ชุบ โอ้เอากรรไกรออกมาด้วยอย่ามาแกะกันเลยครับผมว่ามันคืออะไร ใหญ่มาก ดู สูงมากอะ เท่าเอวผมเลย ไปประตูรถก่อน ชึบ โอเค อย่ามาเปิดรีวิวกันเลยไม่รู้มันคืออะไรนะ สูงมากอะดู ก็ เห็นปะ สูง เท่าเอวเลย ไม่รู้ใครว่าส่งมาให้เหมือนกันนะ โอเคอย่ามาเปิดกัน ส่งมาจากกทมเลยนะครับผมบางบอน คืออะไรวะนี่มันคืออะไร ใครส่งมาให้ แต่ก็ขอบคุณมากเลยครับผม <laughs> โอเคเราเปิดกันเลย ชึบ ชึบแล้วก็กรีด กรีด ชึบ ชึบ โอ้ยโอ้ยโอ้โห แต่คนทำเชี่ยเลย <laughs> เหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็น มันเหมือนจะเป็น โอ้ยเหมือนจะเป็นท่อ ชัดแค่ โอ้โห โอ้ย ท่อ แม่เจ้า ว้าว โอ้ย โอ้โห ท่อนะครับผม โอ้ JP Racing แค่ของพี่ตั้มนี่หว่า พี่ตั้มส่งมาครับผม อย่ามาเปิดดูกันหน่อย อยากเห็นหน้าตาอยากเห็นหน้าตา อยากเห็นอยากเห็น อยากเห็นอยากเห็น จะสวยจะสวยแค่ไหนจะสวยแค่ไหน ชึบ โอ้โหผมนี่โคตรตื่นเต้นเลยอะ ผมว่าท่อใบนี้ ราคาเกิน 20,000 แน่ๆดูจากทรงแล้วนะครับผมโอ้โห พี่ตั้มส่งมาให้นะครับผม ท่อเป็นท่อของค่าย JP Racing ขอตัดก่อน แกะตรงข้างทางนี่แหละ <laughs> โอ้ มาดูกันมาดูกัน โอ้สวยครับสวยสวยมาก โอ้โห ไทเทเนียม ดูดิ มีคนส่งมาให้ผมอะโอ้โห ท่อ โอ้ยสลักโลโก้ VR ด้วย เห็นเปล่า สลักโลโก้ VR ด้วยเห็นเปล่า โอ้ยพี่ตั้มสุดยอด พี่ตั้ม โอ้ยดู ดูดิครับ เป็นท่อ R6 นะครับผมดูดิ ว้าว ไทเทเนียมทั้งใบเลย โอ้โหพี่ตั้มสุดยอดจริงๆมีคนส่งมาให้ผมเนี่ย <laughs> น่าจะไม่ต่ำกว่า 20,000 น่ะ 20,000 แน่นอน ดูจากทรงแล้วน่าจะ 20,000 ขึ้นน่ะ โอ้ย สวยมากสวยมากสวยมาก ไทเทเนียมผมจะไม่ใช้มือจับเลยนะผมเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนิ้วมือนะ ถ้าใช้ต้องใช้ผ้าจับ ดู มีคนส่งมาให้ผม โอ้โหแม่งโคตรดีใจเลย ของ JP Racing นะครับผมของ JP Racing ของเพชรตั้มเขานะครับผม เดี๋ยวเราได้ใส่กันแน่นอน แน่นอน น้ำหนักเบามากเพราะว่า มันเป็นไทเทเนียมทั้งเส้นเลยนะครับผม เบาเบาน้ำหนักเบาแล้วสวยมาก สิ่งที่ชอบคือ มันสวยจริงๆ สวยสวย <laughs> ก็ ขอบคุณ พี่ตั้มจาก JP Racing มากครับผมที่ส่งท่อใบนี้มาให้เลยนะครับผม นะ ก็มูลค่า 20,000 ขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยพี่ โอเค เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิว นะครับผมเดี๋ยวถ้าทำคลิปรีวิวอีกทีนึง นะครับผมเดี๋ยวจะใส่ท่อใบนี้แหละโอเค เดี๋ยวจะใส่ท่อใบนี้รีวิวให้ดูว่ามันเป็นไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไม่ใส่เลยแล้วกันโอเค สวยสวยสวยเดี๋ยวขอเก็บก่อน <laughs> เดี๋ยวขอเก็บก่อน โอ้ย สุดยอดสุดยอด โอเคเก็บไงวะเนี่ย สวยจริงสวยจริง สวยแบบเวอร์เวอร์วังอลังการ โอเคเก็บให้ดีเลย ของแพงของแพง โอเค ชึบ ใส่ลงกล่องไป โอเคก็ขอบคุณพี่ตั้มอีกครั้งนะครับผมที่ส่งท่อใบนี้มาให้เลยเดี๋ยวผมจะรีวิวเร็วๆนี้แหละโอเค เดี๋ยวจะรีวิวให้เร็วๆนี้แหละ นะ ท่อ R6 ของเรา สวยสดงดงาม โอเคคลิปนี้ครับพอเท่านี้ก่อนนะ <laughs> ผมไม่รู้จะดีใจไงละ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าเกิดถูกใจมากๆก็ลืมกดแชร์ไปเลยแล้วก็ถูกใจอีก ถูกใจมากๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับผมไม่ขออะไรมานะ <laughs> กดติดตามไว้เลย ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation.